Xin chào Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ วันศุกร์ Friday สีอะไรเอ่ย วันศุกร์ Friday สีฟ้านะคะ เรามาเรียนรู้ในหน่วยสีแสนสวยในวันสุดท้ายนะคะ เด็กๆจำคำคล้องจองได้ไหมคะ เจ็ดวันฉันนั่งนับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูมีค่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดีประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ่ย ทบทวน วันจันทร์เราเรียนรู้ในเรื่องชื่อของสี วันอังคารลักษณะของสี สีก็มีลักษณะแตกต่างกันไป เป็นแท่ง เป็นน้ำ เป็นผง วันพุธสีจากธรรมชาติก็จากพืชต่างๆนั่นเอง วันพฤหัสบดีประโยชน์ของสีที่เราเรียนผ่านไปเมื่อวาน ส่วนในวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องการผสมสี เป็นอย่างไรคะ การผสมสีก็คือการเอาสีมาผสมกันให้เป็นอีกสีหนึ่ง โดยเราจะนำแม่สี แม่สีที่มีอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกันคือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน โดยเรานำสีสามสีนี้ไปผสมไปผสมกับสีอื่น ก็จะได้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นสีแดง สีแดงนี้นะคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองก็จะเป็นสีส้ม อ่ะ ต่อไปสีแดงมาผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วง purple สีม่วงนะคะ อ่ะ ตัวนี้สีเหลืองมาผสมกับสีน้ำเงิน yellow มาผสมกับ blue กลายเป็นสี green กลายเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ วิธีทำง่ายๆเด็กๆเอา สี ถ้าเด็กๆอยากได้สีที่แตกต่างจากที่ครูบอกนี้เด็กๆลอง ลองนำสีอื่นไปผสมก็ได้นะคะแต่ที่ครูพูดนี้ก็คือนำแม่สี อย่างเช่นเรานำสีอื่น สีที่นำมาผสมกันไม่ใช่สีไม้นะคะเด็กๆไม่ใช่สีไม้ไม่ใช่สีเทียนนะคะจะต้องเป็นสีน้ำหรือว่าสีโปสเตอร์นั่นเองอ่าเด็กๆมาทำความเข้าใจใหม่นะคะไม่ใช่เอาสีเทียนหรือสีดินสอมาระบายระบายระบายเสร็จแล้วเอาสีอื่นมาทับไม่ใช่นะคะ เรานำสีน้ำเด็กๆลองเอาสีอื่นอ่ะสมมติครูพรจะเอาสีดำ สีดำอ่ะบีบสีดำนิดนึงลงในจานสีเสร็จแล้วเอาสีขาวมาบีบไปบนสีดำเสร็จแล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากัน ทายสิคะว่าจะเป็นสีอะไรเอ่ย กลายเป็นสีเทานั่นเองนะคะตรงนี้คุณครูทำสาธิตให้เด็กดูไม่ได้เนื่องจาก กล้อง อ่าโน้ตบุ๊กของคุณครู เสียพังก็เลยต้องใช้อีกตัวหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถทำได้เดี๋ยวถ้าเปิดเปิดเรียนนะคะคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ซื้อสีสีน้ำมาจะเป็นแท่งเล็กๆเป็นกล่องราคาไม่กี่บาทค่ะเด็กๆก็นำมาผสมไม่ต้องมาผสมน้ำนะคะแค่บีบบีบสีนี้นิดนึงแล้วก็บีบสีนี้อีกนิดหนึ่งทับลงไปแล้วก็ใช้พู่กันคนคนเกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันมันก็จะเป็น อีกสีหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากทดลองก็สามารถทดลองได้นะคะแต่อย่าทำให้อุปกรณ์บ้านต่างๆที่เด็กนั่งอยู่เลอะเทอะสกปรกนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยพื้นมีสีหยดไปเปื้อนพื้นเปื้อนอะไรเด็กๆก็ใช้ผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้สะอาดนะคะ คุณแม่จะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่ต้องมาดุเด็กได้นะคะทำอะไรเสร็จแล้วจะต้องรู้จากการเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณค่าพระวรสารเรายังอยู่ในหัวข้อของความจริงนั่นเอง อ่ะวันนี้มีใบกิจกรรมด้วยนะคะ อ่าอันนี้ให้เด็กๆเติมคำเติมสระนะคะโดยเด็กๆดูคำข้างหน้าแล้วมาเลือกสระด้านหลังไปเขียนเติม เด็กๆสามารถลอก แมงอะไรก็ไม่รู้มาตอมครูพรลอกคำลอกคำศัพท์ภาษาไทยนี้ลงในสมุดเลยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับด้านหลังเสร็จแล้วก็มาเติมสระอ่ะมาดูซิว่าคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวคุณครูขยายแป๊บหนึ่ง คำแรกอ่านตามคุณครูก่อนนะคะลอโอมอลม คำที่สองกอเออดอเกิด งอเออนอเงิน งอเออเงอะ ยออดอยอด ยอโอกอยก ทอเอเทอะ พออเพาะ ยอโอนอโยน ปอเออดอเปิด หอ อเหาะดอองอดองมาดูสระค่ะ คำแรกเลยสระโอสระโอก็มีสระโอกับสระอะนั่นเองต่อไปสระโอ คำสระต่อไปนะคะสระอสระอมีสระเอสระอาแล้วก็สระอะนะคะ ต่อไปสระอก็คือตัวออ่างนั่นเองเป็นสระอ ต่อไปสระ เอสระเอมีสระเอสระอแล้วก็ สระอะนะคะอันสุดท้ายเลยสระเอ สระเอมีสระเอกับสระอ อ่ะทีนี้มาดูลอโอ มอลมลอโอออกเสียงสระ โอสระโอมีสระโอกับสระอะเด็กๆก็เขียนในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเขียนว่าโอแล้วก็ใส่เครื่องหมายขีดตรงกลางแล้วก็พิมพ์ที่สระอะ ถ้าเขียนในสมุดเด็กๆก็ขีดได้เลยเขียนได้เลยนะคะ คำที่สองกอเออ กอเออออกเสียงสระเออแต่สระเออมีตัวสะกดเลยสระอหายไปเป็นสระอิใช่ไหมคะออกเสียงสระเออสระเอออยู่ไหนเอออยู่นี้ค่ะสระเออมีสระเอกับสระอ คำที่สามงอเออนอเงินออกเสียงสระเออเหมือนกันสระเออนะคะเขียนลงไปนะคะ ต่อไปงอเออเงอะ งอเออออกเสียงสระเออ สระเออมีสระเอ สระอแล้วก็สระอะนะคะ ต่อไป ยออดอยอด ยอออคือสระอสระอที่อยู่ตรงกลางนี้ไงคะ คำนี้จะมองเห็นรูปสระก็เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปยอโอ ก ยก ยอ โอ ออกเสียงสระโอ สระโอมีสระโอกับสระอะแต่ว่ามีตัวสะกด คือกอไก่ดังนั้นสระโอหายไปเราเรียกว่าสระโอลดรูปนั่นเอง ต่อไปทอเออเธออันนี้มองเห็นรูปสระเลยทอเออเออคือสระเออสระเออก็มีสระเอ สระอแล้วก็สระอะนะคะ ต่อไปคำต่อไปพอ อเพาะ พออออกเสียงสระอ อันนี้ก็มองเห็นรูปสระเหมือนกันสระอประกอบไปด้วยสระเอสระอาแล้วก็สระอะ คำต่อไปยอ โอนอโยน ยอโอโอก็คือสระโอนั่นเองมองเห็นรูปสระเหมือนกัน ต่อไปปอเออดอเปิด ปอเออออกเสียงสระเออสระเออมีสระเอกับสระอแต่ว่ามีตัวสะกดสระอเลยหายไปสระอิก็เลยมาแทนนะคะ ต่อไป หอ อหอ หอ อหอออกเสียงสระ อ สระอมีสระเอสระอาแล้วก็ สระอะนะคะ คำสุดท้ายดอองอดองดอองอดองออกเสียงสระอมองเห็นรูปสระอนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนสระด้านหลังเสร็จแล้วก็ฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะใครที่คล่องแล้วอ่านได้คล่องแล้วก็สามารถเขียนคำศัพท์ได้ตามคำบอกได้นะคะ อ่ะวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมคะเรารอดูสถานการณ์อีกแต่ถ้าไม่มีอะไรก็เราก็จะได้เปิดเรียนตามปกติคือวันจันทร์แต่ถ้ามีสถานการณ์หรือมีหนังสือจากจังหวัดว่าให้หยุดเราก็ต้องหยุดนะคะแต่ถ้าไม่มีหนังสืออะไรแจ้งมาเราก็เปิดเรียนวันจันทร์ตามปกตินะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆวันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ